หลังจากที่เออร์ลิงฮาแลนด์ยิงประตูที่ ยี่สิบหก ในพรีเมียร์ลีกได้นะครับ เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลไทยกันนะครับว่าเขาคิดเห็นยังไงกันบ้าง เมื่อท่านแรกนะครับ ตำรวจเข้ารวบตัวเออร์ลิงฮาแลนด์ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยเกี่ยวกับขบวนการลักลอบตัดไม้ แล้วก็โพสต์รูปฮาแลนด์ถือเรือไฟฟ้านะครับ <laughs> คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ พอนัดไหนไม่ยิง นักวิจารณ์ออกมาเพียบ ไม่เข้าระบบ นั่นนี่นู่น นัดไหนยิง ปีศาจโคตรเก่ง ฮ่าฮ่าฮ่า นักวิจารณ์ต้องเป็นไบโพล่าแน่เลย คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ฮาแลนด์คงจะหมดความท้าทายกับลีกอังกฤษแล้ว ถ้าปีนี้ได้ดาวซัลโวอย่างเป็นทางการ น่าจะลองมาค้าแข่งในไทยลีกเพื่อความท้าทายดูบ้าง มีอะไรให้ตื่นเต้นเยอะ เช่น เงินจะออกไหมเดือนนี้ ปีนี้ทีมเปลี่ยนโค้ชกี่คนทำนองนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ปรับตัวคืออะไร มันเกินไปมาก เล่นในแบบไม่ต้องปรับตัว ไม่ว่าจะไปอยู่ลีกไหน คอมเมนต์ต่อมานะครับ รอแป๊บครับ แล้วก็โพสต์รูปมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นกองหน้าที่แม่งใจกว้างจริงๆ ไม่มีหัวบอล ให้บอลกับเพื่อนที่พร้อมยิงมากกว่าเสมอ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มีความเร็วและแข็งแกร่ง กองหลังรับมือลำบาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขออีกแค่หนึ่งประตู จะทำลายสถิติของตำนานกุล ที่ทำประตูต่อฤดูกาลมากสุดกับซิตี้ ยี่สิบหก ประตู โอกาสสูงครับที่จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้ตัวเองและสโมสร คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยิงมากกว่าเชลซี ผมทั้งทีมอีก คอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ บางคนบอกอยู่แมนซิตี้มีเดอะบรอยเป็นคนป้อน มันเลยยิงดียิงโหด อยู่ดอร์ทมุนด์ไม่มีเดอะบรอยมันก็ยังยิงกระจายเหมือนกันนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไปอยู่ลีกอื่นได้ไหม เก่งเกิน คอมเมนต์ต่อมานะครับ โหดจริงฮาแลนด์ ส่วนคอมเมนต์ที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นเป็นแนวทางเกี่ยวกับว่าชื่นชมฮาแลนด์นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจในการทำสถิติให้ได้มากขึ้น รวมไปถึงก็มีแฟนบอลแมนยูนะครับ โพสต์ภาพแบบว่าต้องเจอคนนั้นคนนี้นะครับ ถึงจะเอาฮาแลนด์อยู่นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์นะครับ ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Aoey Thinking ด้วยนะครับ